สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอนเที่ยงขึ้นมาจากโลกาแล้ว สรุปเด้อพี่น้องเอ้ย น้องเนยได้จักหมัดนะซ่าได้จักหมัดน้องหลีได้จักหมัดมาสิมาถาม น้องหลีได้จักหมัดน้องหลี
สามสิบเจ็ด
น้องหลีได้สามสิบเจ็ดหมัด นี่เด้
น้ำลายมันคือเหี่ยว จะเบิ่งมือค่ะ
อืม
จะเบิ่งมือค่ะ
มือให้
จะเป็นมือฮะ
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
เนยได้จักหมัด
ให้ได้สามสิบให้ได้สามมัด
<laughs> นะซ่าได้ซ่าน้องเนยได้สามสิบเงินประแพนฝากให้สามร้อยก็ไผได้น้อยได้หลายก็ให้ผู้ละร้อยคือเก่า ให้ผู้ละร้อย
อีนี่ก็ได้ละ ง่วงง่วงเขาจะคือบุรีนะง่วงนะ
แต่สิเลี้ยงหยังก็อยากก็ปล่อยมันกินแล้วแหล้ว ก็ได้ทั่วไว้เบิดเลย งัวเขาเจ้า
ทางกระปล่อยนี่ก็ได้ ขางัวตัวหนึ่งเห็นปะ ขางัวตัวสีขาวประจับละ
อืม
ดูกันเด้อ ก็ถ่ายเบิ่งข้างนี้ก็ได้นะงัวสีขาวก็
ฝนตกแจ๊ดๆเดี๋ยวเพิ่นสิไปหานค้าสิไปซื้อหยังหานค้านะ
ทงมือ ถือทงมือไม่ขาตัวสีขาว
เว้ยเขา
ขาตัวสีแดงจับละ ขาตัวดื้อๆภาษา
เฮ้ยใส่
น้องดีจะไปซื้อหยัง
จะมาหนังน้ำเลย
เออ ทงมือ
ตอนนั้นเขาคัดตอน
ถ้าทำน้ำเอือดอีก
คัน
มาหนังน้ำแม่น้ำ อันนั้น
คันแล้ว
เริ่ม
คันอันเดียว ก็ถือ
บทสรุปไปน้องเอ้ย
มันนี่ก็สิมาให้เงินป้าแฟนฝากมาให้อะไรพี่น้องเลยสามร้อยบาท
สองวันหนึ่งสอง
น้องเนยจังหวัดน้องเนยนะ
สามสิบหมัด
โอ้โห
ห้าได้สามหมัด
อ๋อเนาะค่ะน้องเนยได้สามสิบน้องลิด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด แต่ว่าเพิ่นฝากมาสามร้อย
ให้ผลร้อยคือเก่า
ให้ผู้ละร้อยแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นว่า
อ่ะป้าแพน
มาละห้าบาทเพิ่นว่า
ป้าแพน ป้าแพนฝากมาให้น้องลีด
ขอบคุณด้วยจ้าป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็รวยๆจ้า
จ้า อ่ะหนึ่งร้อยบาท
เจ็ดยังไง
ส่วนน้องเนยหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณได้ได้จับปลาแพนให้ปลาแพนอยู่ดีไม่แห้งด้วยจับปลาแพน
ให้มาสามร้อยกลับไปหนึ่งเอ้ยให้กลับไปสามล้านบาทแล้วจ้าป้าแพน
ขอบคุณด้วยจับปลาแพน
จ้
มือเขา
ขอ
า
หาย
ขอให้กลับไปสามล้านบาทด้วยจับปลาแพนขอให้กลับไป
จักบาทนะค่ะ
สี่ล้านบาทด้วยจับปลาแพน
โอ้
ประแพนได้เจ็ดล้านแล้วนี่น้องเนยให้สามนาซ่าให้สี่
จ้าขอบคุณหลายๆเนาะที่เมตตาช่วยเหลือ
ข้าวก็หายซะ
สิบล้านพอดี
ถ้าได้หกล้านเด้อจ้า
ตลอดเลย จ้า
เฮ้ยถ้าได้หกล้านเด้อจ้า
นี่นะเอาไปซื้อถุงมือไม่นะบ่ ซื้อขนม
อืม
น้องมือจะพันวะ
กำลังใจ ถุงมือสิบบาทอยู่ในคู่หน่อย สิบบาทหรือสิบห้าบาทหรือห้าบาทเนี่ย
งูหน่อย
โอเคพี่น้อง
ไป ไปไปไปซื้อป้าไปนำไปซื้อบังโม่
คือเพิ่นสิไปหานค้า
สี่กันเด้อ นี่ค่ะใส่คือ
เด็กๆมาหานขาเลยพี่น้องเลย มาหอดหานขาแล้วพากันมาเลือกซื้อถุงมือ
ใส่สีลม นี่
หาหมูมันฮะอันนี้ของผู้ใหญ่เลยนี่แบบนี้ดิซื้อให้แม่เฒ่ากันหนึ่ง
นั่นเห็นก็สีชมพู
หาเบิ้ง
ไปที่ไหนหน่อย
ซื้อให้เขาดาวเขาไม่เฒ่า
เป็นอะไรงานเห็นแพะเอา
สองอัน
เล็กเล็ก
ง่าย
หาให้เขาแน่ดิ
จะแบ่ง
อ่านี่นะนี่คู่ห้าคู่แบบนี้ใช่
อืม นี่นะเนี่ยห้าสิบแดงนี่ห้าแดงนี่
นะ นะเอามาซื้อไว้ของแบบนี้
ของห้าสีชมพูเด้อของห้าสีม่วง
อืม
ทองอ่างตะกี้คงบักคำพองคำคำพองนี่นะ
อืม
มาสื่อนะ
งานขายไง
นะเนี่ยอันนี้
โอ้หัวคักเลยเห็นแล้ว
สีชมพูไปไหนสีชมพูไปไหน
มันต้องมีครูมันแน่
ตรงนี้ครูมั่นตรงนี้
เออเออ
เออก็มีคือกัน
ไม่ได้จังคนเขาให้เรามันก็จะกระจายอยู่คนกระตกห้ามพี่น้องเอ้ยเปียกเปื้อนพ้นกับเขาตา
ไปหา ไปหาผักมาใส่โอ้พวกบ่อาจจะได้
เก็บมันเท่าเก็บท่าเก็บท่าท่าในลงคลอง
นะ
ลงยังไง
คนขอตาเว้ย
น้องเนยกับน้องนัชชาก็ได้ทุ่งมืออ่ะ
นี่นะคะ
ของเนยเพิ่นได้สีม่วง
อ่าแบบสีเขียวกับสีชมพู
อืม
ไอ้อันนิ้วโป้มาใส่นิ้ว
เบิดผู้ละจักบาทเนาะสองสาวเพิ่นนี่
ก้อยนิ้วตา
ถุงมือก็เศร้าบาทถุงมือก็เพิ่นซื้อขนมจักบาทก็สิบห้าบาทไปจ้ะจุ
นิ้วโป้นิ้วสี่นิ้วห้า
อันนี้เท่าเริ่มแล้วพัน
เพิ่นพากัน
นิ้วนิ้วกลางนิ้วหน้านิ้วก้อย
อืม บริษัทเริ่มจากบาทเด่น
แล้วเรื่องเงินผู้ละจักบาทบัดนี้
อืมเริ่มจากสิบบาทบ่
กี่ก็ทอนมาหาเจ็ดสิบบาทกันเลย
ใช้เบิ่งดูโดยจะ
น้องเนยนั่นเบิดอยู่สิบกว่าบาทแล้วเลยน้องเนยนะนี่เฮานี่ซื้อของโม่กับบักแตง
ลองหมักโม่บัดนี้มันสิสุกบ่สุกมาผ่าเบิ่งหมักโม่ก่อน
มีไทยเลยพอเป็นคนเลือกบักโม่บ่สุกจักเทื่อโม่หมักนัดเงาะบ่
อึดส่วนคุณทำหน้าเขาทำขาย
กินน้ำมันกาใหม่ๆ
บ่ว่าชมพูอีกนะ
โอ้ยชมพูจะไปคืนหายอาหาร
เจ้าผู้ก็สิหาจากโกงบ่ชมพู่ที่
ชมพู
เจ้าผู้ภายในเนาะ
ใครของอยู่เนาะ เปิดกระเป๋าจานมาดู
จาน
สีชมพู
อืมจานไป
ชมพู
กาบหน้าบักโม่อันนี้โอ้หน้าโพดหน้าโพ
เด็กๆกับประหยัดเข้ากับว่า ซื้อผลสิบบาทก็
อืม
อืม
กำลังแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้กดอกๆอยู่
ประเด็กหน่อยหนึ่ง ท่านใส่แต่ไฟสู เตรียมไฟสูข้างอ่ะ
ฝนก็ตกมาแล้วก็ ไปละ
ออกมาแซ่ๆอีกแล้วบ่
ธันวาน้อยก็ตื่นแล้วบ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นก็มาเฮ็ดหยังในอู่นี่ ฝนสาดเพิ่น ยันอายฝนถือก็เอ๊ะ อะตื้อตื้อตื้อตื่นแล้วบ่เฮ้ยอะตื้อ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 ตื่นแล้วบ่เฮ้ยหึ ตื่นแล้ว เฮ้ย บทเพิ่นสิบ่แอวเพิ่นก็บ่แอวดอกตื่นเพิ่นก็เล่นผู้เดียวเพิ่น อะจ้าจ้าจ้านอนให้ยังเอ้ย อ่านอนให้ยังเอ้ยฮะ อุ้ยเขียวเพิ่นนี่น้องดูเด้อ <laughs> ตักเทิงคือใหญ่แต่หาว มันกระจกบ่นะ อะเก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  อะเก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  มากินข้าวน้ำกัน
สวัสดีจ้าลูก
มีพี่น้อง
ไอ้ป่า
สบายดี
ใน
ลุง
จ้าไปแกงเห็ดปวก
เรา
แกงเห็ดปวกได้
เขาจะสบายดีป่ะลูก
รวมครูกันอยู่
ต้มเนื้อ อ่ะสบายด
สวัสดีป่าลุง
ี
บ่วงก็จะจะใส่ชุดแค่
สบายดีแหละ
สบายดีบอกกันสบายดีลูกหลาน
ขอบคุณป้าแพนเด้อป้าแพนฝากเงินให้ พอได้
ขอบคุณ
สวัสดีพี่น้อง
ซื้อ
นั่นแหละขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะป้าแพนให้ป้าแพนอยู่ดีมีแห้งนะจ้ะป้าแพนให้ร่ำรวยด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะป้าแพนเนย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะป้าแพน
เนยเอาแนมแบบนั้นดูให้เนย
อืมกินยังเป็น
ร่ำรวยร่ำรวยบอกคุณ
ฮะ ยังกินนะ
ยัง
ยังอันนี้ดิ
แนม
แหนมยัง
กินแนม
อะไรนี่สิบบาท
สิบพัน
อืมบาทสิบบาทสิบบาท
วัน
อ่ะ
ถ้าอยากมากิน
ไปหมังแฮม
มันจะหมักแหนมแต่หมักแหนม
อืม
จ้า
ก็คือว่า
ตักเอาหัวหน่อย
ที่ใครได้ที่สอันเนี่ยที่หนึ่งตั้งมันบ่ถึงบ่
ดาว ดาว
อืมใครนะ
เอาให้มันตก
ที่เขาก็ซื้อมาอยู่ดอกที่
อื ม
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
เด้อนี่ ถ้าอยากกินแนมเด้อกินเด้อ
ไปเป็นกองเชียร์ผมแรง มาครับ ไปเป็นกองเชียร์ผมแรง ฮะ ไอ้วะ
อืมหัว
ไปบ้าลูกไปบ่
มันอยากลงที่ไปเห็นโอ้ยมันอยากลง
เดี๋ยวลงกี่ต้มบ่
อืม
เงินบืนเงินบืนอยากลง
มันจะหมวนบ่
ที่แม่หาย
เขาหมักมันหวานเขานะ
ฟัง
ไม่หวานเลย
ฟัง ไม่มีหวาน
แง้มหล่อสะพายหล่อที่พัน
อืมสิบห้าหกสิบห้าบาท
อืม
อืมแง้มสำเร็จนะ
สิบกว่าพัน
ไม่ทำเละ
อยู่บักซองอันละแปดพัน
อืม
เราซื้อเป็นพวงสิบสิบสิบอันหรือสิบสองอันละแปดสิบพันนะ
อืม
เลยขนาดที่ซื้อมาลองมือ จะร้อยอัน
ซื้อจังหวะ
เนี่ย ไก่หวานจะไปยืดอยู่ใช่
ลืมมาสิจับจับอีกแล้ว
แบบ
ไปกินไก่หวานนะ
อยากไปบ้าน
เดี๋ยวอืม
ก็แบบที่เขาให้บุญละ
อืม
ไปบ้านเขาขายน้ำบุญบอก
จ้า แก่
ดูดูการเห็ดหน้าแล้ว คือว่า อยากกินเด็ดตัวไล่อยากซื้อแล้วแบบพวกเขามีเวลาไปหาแล้วแบบ
อืม
แรงของเบิ่งเอออยู่ในสงจิมีมีหยังเอามาปิด มีกับ พูดขั้วเด่นเด้
เออต้องเปิดเขาเนาะ
มีปากมันยังเขา
ฉันนี่คือมันนอนนา
เดียวน้ำภูเขาแล้วแล้วสี่ทำไมคนเดียวคนนอนเหรอ แล้วก็ออกมานำกัน
จะเอาไป
ภูเขาออกมาคือกัน อยากงัว มาเรามาเบิ่งงัวหา
มามา
ไก่ไข่จังมันทำไมกระจากกระจากกระจาก
ไอ้เพื่อที่คือได้
ใช่ก็สิเป็น
เนาก็ถึงนอก
ไก่น่ะ
เออเราสิต้มก็ทัน
อืม
ต้มไข่
ต้มนั่นเลยเบอร์เบิ่ง
เน่าอยู่ อืม
ในหงยาวนะ
อุ่นค่ะ
อืมมันสิถึงไม่บ่ใช่
ยัง
รอได้ยังกินได้เนาะ
เอาต้มอุ่น
ลืมเมื่อวานเนาะ เป่าให้พ้นยก ต้มเลือดมันไปชุก ข้าง
ก็ถ้าหุบเขาเป็นไง ไม่ใช่หรอ
เนี่ยเขาผิดใช้หุ่นที่ มันจะแล้วไล่จาน
อืม
ขาดแล้วแล้วเมื่อ
แล้วหน้ามันแดดก็คุยกันกับกุ้ม
นั่งถึงนั่งปัวกัน
อืม เนี่ยไปกุ้มกุ้มโอ้ของแท้จริง
รวมแล้วเบิดได้จังหวัดเนาะก็
ๆจังหวัดไหม
ร้อยสี่สิบมันแบบ
สี่สิบบาทเราสี่สิบสี่ เราสี่สิบห้าไหม
อยู่ได้ก็จะลอยแล้ว
ถ้าสามคนหกสิบ
อืม
อืม
เอาผลละเศร้า <laughs> เอาผลละเศร้าเด้อ
ครับ วันนี้จะบอกอย่างไร น้ำมันช่วยนะอาจจะ
มันยังอยู่บ่
ช่วยตัว
แล้วเช้ากับเนื้อเนี่ยได้หาชิปเด้อธรรมดาที่ไหน
ถ้าสามสิบมา
ยังหาชิมัด
ลองคนนะ
ไปเจ้าเลยจังหวัดแล้วมันเคยได้หน่อยได้กะ
คอย
กูจะพี่เป็นสมบัติให้เข้า
คอยก็ได้อยู่ประมาณเก้าปลายทำพื้นเหมือนกัน
เก้าสามสิบเลยก่อน หมัดนะครับก็
ถ้าสามสิบ
หาชิปไอ้เนี่ยสามชิป
สามสิบเจ็ด
เป็นไปได้อ่ะ
สามสิบเจ็ดของคน สามสิบกับเป็นแปดสิบ
เป็นแปด แปดสิบเจ็ด อันนี้ร้อยสี่สิบต้นนั้นเรืออะไรก็เป็นห้องข่อยกับพี่แม่ ร้อยสี่สิบเท่าได้อ่ะ ข่อยก็ได้หกสิบปลายถูกแล้ว
ตีนไหมนะเรือตีนเจ้าเลย ให้เด็กพากินข้าวนอนนอนกินขนมมันเป็นไง นอนกินข้าว กิน
เมื่อวานเนาะ
โอ้ย
มันคันตีนมันนะวะลูก คันดีนะ
ทิ้งบุดีเนาะ มันเก่าบ่ฮะ
จ้าพี่
มีแนวต่อเธอเด้
ถ้ามันมาจากอยู่มันเมื่อรู้บ่ มาเองทาตีนเห็นไหม
โยงกิน
ไม่ใช่
ไปตักยังมันเจ้า
ทำไมท่ายังหายไม่เศร้าขั้น
น้ำชาผิวเนาะบ่มีเนาะ บ่ซื้อน้ำชาผิวฮะ
บ่เศร้า บ่เศร้า
ถ้าอยู่เลยถ้าขี้จะหน่อยกับโบเศร้าโมขั้นให้
แซมบัตกับบ่เศร้า
ยังจะ
อืมมันหายแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
กินนมกินนม
เขาเคยตัวนึงจับจับตัว ขาเลยตัวจับตัว
อ่ากินนม
ไปหนึ่งยังไงตรงนี้
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
บาย